Honest Trading ยกทัพสินค้าร่วมในงาน Thaifex anuga Asia สองพันยี่สิบสี่ ชู Nongshim x Jayfai วันนี้รายการตลาดวิเคราะห์จะพาคุณผู้ชมมากันที่งาน Thaifex anuga Asia สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ มากันที่บูธของบริษัท Honest Trading จำกัดที่มาร่วมจัดบูธแสดงสินค้าในงานครั้งนี้กันค่ะ โดยงานนี้ยกทัพสินค้าของแบรนด์ Honest มากันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซูอิน โคโค่รวมถึง Nongshim x Jayfai บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่คิดค้นรสชาติโดยเจ๊ไฝกันค่ะ บรรยากาศภายในบูธได้มีการปรุงบะหมี่สำเร็จรูป Nongshim x Jayfai ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยกันค่ะ นอกจากนี้ยังได้ฮงจงฮยอนนักแสดงชื่อดังจากเกาหลี ที่มาร่วมลิ้มรสชาติความอร่อยของ Nongshim x Jayfai ค่ะ นอกจากนี้ยังได้ผู้บริหารอย่างคุณอียงแจ ผู้บริหารแบรนด์ Nongshim พร้อมด้วยคุณซูอินคิม ซี อี โอ Honest Trading ที่มาร่วมพูดคุยภายในงานกันค่ะ เราไปฟังทีมผู้บริหารค่ะ พูดถึงการออกบูธจัดแสดงสินค้าในครั้งนี้กันเลยค่ะ
이 용기면 제품이 유월 이십칠일부터 태국에서 판매가 시작이 됩니다. 그래서 태국 여러분들이 많이 애용해 주시고 저희들도 열심히 어, 판매에 하도록 노력을 하도록 하겠습니다. 여러 가지 문화적인 음식적인 면에서 상당히 서로가 더 좋아하는 맛이고 또 좋아하는 국가이기 때문에 서로 한국의 맛, 태국의 맛을 콜라보레이션해서 제품을 판매하는 전략으로 태국을 지금 하고 있습니다.
บริษัทไทยกับเกาหลีนะครับที่ทำ Nongshim แล้วก็รสชาติอันเนี้ยก็เหมือนกับผสมผสานระหว่างไทยกับเกาหลี
Trading is an importer and ex uh, distributor of Nongshim product and many Korean brands. And also we do uh, have uh, ex- we do export to Korea Thai products, so introduce to Korean. So we do both way. So I think it's a very important role for Honest Trading to understand two different cultures.
ค่ะสินค้าไทยไปเกาหลีแล้วก็นำเข้าเกาหลีมาไทยนะคะ รวมถึงเป็นบริษัทผู้จัดจำหน่ายด้วยค่ะสำหรับแบรนด์ Nongshim ค่ะ
I cannot I cannot say how many products. It's a lot because Nongshim itself have a we have a so many so many uh so many flavors. So I think maybe major brand we have around ten brands we carry, but then maybe thousands of uh, products.
โดยหลักแล้วก็คือมีประมาณ สิบ แบรนด์นะคะ แล้วก็ Product เนี่ยเป็นพัน Product เลยค่ะ
รู้สึกดีใจ ที่เราได้ผสมผสานกับต่างชาติบ้างนะ อาหารไทยของเราอ่ะไม่แพ้ใครนะคะ เจ๊ไฝเชื่อใจแล้วก็โดยเฉพาะเกาหลีเขาทุกๆเอ่อคนในเกาหลีเขาชอบอาหารไทย พอๆกับคนไทยทุกคนก็ชอบอาหารเกาหลีนะคะ รสชาตินี่เกาหลีเขาก็เราว่าเรา โอเคมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเจ๊ไฝดีใจแล้วก็ยินดี ยินดีที่จะประสานงานกับเกาหลีต่อต่อไปค่ะ
제가 평소에 그 태국 음식을 굉장히 좋아하는데 태국 음식이 생각날 때마다 먹으면 약간 좀 만족이 되는 그런 맛이고요. 어, 어,네.
เพราะปกติเป็นคนชอบทำอาหารไทยอยู่แล้วครับก็เหมือนกับว่า
ค่ะ
네.
มีเวลาอยู่เกาหลีก็มากินบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้รสชาติของความเป็นไทยก็ชอบกิน
네. 그래서 저도 한국에서 친구들한테도 이제 추천을 해줬는데 먹어봤던 친구들도 다 굉장히 좋아했었습니다.
ก็ได้มีการแนะนำให้เพื่อนเกาหลีของเขาอะครับกินรสรสเจ๊ไฝต้มยำแล้วครับก็เพื่อนๆก็ชอบทุกคน
ลองชิม
그 한국에서 라면을 꽤 자주 먹는데 이 짜파게티랑 신라면을 굉장히 자주 먹어요. 근데 이 제가 얼마 얼마 전에 이제 군대를 다녀왔는데 군대에서 정말 맛있게 먹었던 음식 중에 하나여서 어, 짜파게티를 제가 굉장히 좋아합니다.
ก็ปกติเป็นคนชอบกินสอ่าตัวราเมนอยู่แล้วครับก็อ่าตอนไปอยู่ที่เหมือนกับค่ายทหารนะครับที่เกาหลีต้องไปทหารก็กินตัวนี้บ่อยครับผม
ตัวราเมง
구경은 다 못 해봤지만 굉장히 궁금해요. 이제 어떤 음식들이 있는지 정말 구경을 해보고 싶고 기회가 된다면 어, 오늘은 좀 힘들 것 같지만 다음에 와서 정말 예, 제대로 한번 구경해보고 즐기고 싶은 약간 그런 마음이 듭니다. 예.
เขาก็บอกว่าเอ่องานไทเฟสครับใหญ่กว่าที่คิดมากครับผมก็พยายามเดินแล้วแต่ก็ไม่หมดครับก็ ต้องใช้เวลามากกว่านี้
호평을 받을 거고 전 세계적으로 이 제품이 소비자들한테 좋은 반응을 일으키리라고 생각이 됩니다.
ก็เป็นของเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็เจ๊ไฝเป็น top chef ของอ่าประเทศไทยเรามีการ collaborate กันทำให้เนี่ยอ่าตัวเนี้ยเราอยากจะไปขายได้ทั่วโลกหมายถึงใช่ครับผม
I think uh, this is a very good example of friendship. Thailand and Korea. Nongshim is number one. Also, Chef Care J five is the number one in Thailand. So I think this is a very good start of you know both countries' friendship.
ก็บอกเลยนะคะว่าการ collab ครั้งนี้นะคะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์นะคะที่แสดงถึงมิตรภาพระหว่างสองประเทศนะคะเพราะว่าทางนงชิมนะคะก็เป็นที่หนึ่งแบรนด์ที่หนึ่งของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เกาหลี
หนักมากค่ะ
ส่วนเจ๊ฝ่ายของเราก็เป็นที่หนึ่งสตรีทฟู้ดในประเทศไทยค่ะ การ collab ครั้งนี้จึงแสดงถึงมิตรภาพ แล้วก็การประสานงานกันของสองประเทศในอีกต่อไปในอนาคตค่ะ